สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า อาหารของยายเพชรนี่ ข้ามแม่น้ำมูลนะคะแม่ ไหลแรงมากเลย แต่ก่อนนะเยอะมากเลยหญ้าแถวนี้ เป็นกิ่งไม้นะคะ พวกเราเลยมาตัดเดี๋ยวนี้น้ำท่วมหมดแล้วค่ะแม่เหลือแต่ปลาย ไกลลิบดี โอ้ยบาดเสียวแม่ <laughs> มองเห็นน้ำแล้วบาดเสียว อาหารคือขามแม่น้ำมูลเนาะยายเพชร ทุลักทุเล เหนื่อยก็ต้องสู้สันดูดู ช่วงนี้มันลดแล้วค่ะแม่ อยู่โตแล้ว ช่วงฝนตกนี่ขึ้นแรงมากค่ะ มันแห้งมาก วันนี้ลงตัว นะคะ คือขาวหลากๆเลยแม่ ด้านนู้นก็เห็นแต่ปลายริบหลี โอ้ยเสียงฟ้าห้องโอ้ยอาหารของยายเพชรฟ้าร้องแล้วแม่ ฝนจะมาแล้วค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ยายหน่อยเด้อค่ะแม่จ๋า คุณพ่อคุณแม่จ๋า อาหารข้ามมูล ทุลักทุเลก็มานะคะ อากาศก็ร้อนนะคะแม่ ถ้าไม่มายายก็ไม่ได้ทานแม่จ๋าอดอด ค่ะแม่ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อค่ะแม่แม่จ๋า ท่านละหนึ่งแชร์ท่านละหนึ่งไลค์ท่านละตะกร้าสองตะกร้าค่ะ เดี๋ยวแม่คอนขออนุญาตนะคะ ฟ้าร้องแล้วค่ะ ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เสบียงยังไม่พอค่ะแม่เลยอีกเล็กน้อยก็จะกลับบ้านแล้วค่ะแม่จ๋า สวัสดีค่ะ